ยิ่งใหญ่ด้วยบุญกุศลมงคลชีวิตขอเชิญร่วมงานปิดทองไหว้พระแท่นดงรังจำลองและหลวงพ่อมงคลบพิตรทอดพระป่าสามัคคีและฟังเทศมหาชาติณวัดสับปรดเทศตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ 31 มีนาคมและ 1 เมษายน 2565 กำหนดการวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคมแรม 14 ค่ำเดือน 4 เวลา 17 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์กลางคืนชมภาพยนตร์และลิเกสอนรามน้ำเพชร
เฮ้ค่ะสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
วันศุกร์ที่ 1 เมษายนแรม 15 ค่ำเดือน 4 เวลา 13 นาฬิกาฟังเทศมหาชาตินำโดยพระอาจารย์สุรพลและพระอาจารย์ไพลิน
กันหา
มากรอหน่อยก็
ชาลี เรื่องเล่า เทมีเท่าพิก ขาจาร
ที่หูขยับเลยเนี่ย
ชูชกดันดนโอ้ยเป็นคน ขอทานหากิน
กลางคืนชมภาพยนตร์จึงใคร่ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนได้ร่วมทอดพระป่าสามัคคีและบูชากัณฑ์เทศน์กันละ 1,000 บาทหรือตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนต่อเติมศาลาอเนกประสงค์วัดสับปรดเทศและเป็นทุนการศึกษาโรงเรียนวัดสับปรดเทศในงานปิดทองไหว้พระแท่นดงรังจำลองและหลวงพ่อมงคลบพิตรณวัดสับปรดเทศตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ 31 มีนาคมและ 1 เมษายน 2565 นี้โดยพร้อมเพรียงกันพระครูภัทรกิติสารเจ้าอาวาสวัดสับปรดเทศประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะกรรมการและชาวบ้านร่วมกันดำเนินงานติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่ 081-856-8912 งานนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรคติดต่อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดผู้ที่เข้าร่วมงานจะต้องมีหลักฐานแสดงตนการฉีดวัคซีนด้วยทุกคน
สร้างความดีกันเอาไว้โยมหญิงโยมชายฟังพระเทศน์ให้มันสร้างความดี สร้าง แต่ ความดี จะมี ความสุขล้นฝากคุณโยม ที่มานั่งฟังเทศน์